คุณโยม เมื่อใดที่เรารู้สึกโกรธ หรือว่าโมโหมากๆขอคุณโยมนั่งนิ่งๆทบทวนดูว่า เวลาที่เหลืออยู่บนโลกใบนี้ เรามีเวลากันอีกกี่วัน ใหญ่เราต้องมาเสียเวลาเพราะเรื่องไม่เป็นเรื่อง เมื่อใดที่เรากลัดกลุ้ม ลองสูดลมหายใจลึกๆแล้วก็ทบทวนดูว่า ชีวิตนี้มันมีแต่ลดกับลดคนโยม ปฏิทินที่ฉีกไปในวันที่กำลังจะบอกเราว่า เวลาของเราลดลงไปอีกหนึ่งวันแล้ว การได้พบหน้ากันในวันนี้ หมดโอกาสได้เจอกันในอีกครั้งหนึ่งแล้วคุณโยม แล้วเราจะกัดกลุ่มในเรื่องที่ไม่เป็นเรื่องไปทำไม ไม่มีใครถูกไม่มีใครผิดคุณโยม มีแต่ถูกใจกับไม่ถูกใจเท่านั้นแหละ คนที่เราถูกใจ ต่อให้เขาทำผิด เราก็ไม่โกรธคนโยม คนที่เราไม่ถูกใจ ต่อให้เขาทำถูก เราก็ยังว่าขวางตาขวางใจ เพราะฉะนั้นอย่าไปอาฆาตพยาบาทใครคุณโยม เมื่อไหร่ที่ใครบางคนทำให้เราเจ็บปวด ลองปล่อยให้มันเป็นไปตาม ลองปล่อยให้มันเป็นไป ทบทวนดูสิว่า ชีวิตนี้ไม่มีใครอยู่ยงคงกระพันนะคุณโยม คนที่มีชื่อเสียง คนที่รวยล้นฟ้า หรือว่าคนที่รักกันปานจะกลืนกินในอดีต วันนี้เหลือไว้แต่ชื่อคนโยม สุดท้ายเราก็แค่คนที่เคยมาเยือนโลกใบนี้ ต่อให้เราแค้นเราโกรธเราก็ต้องจากโลกนี้ไป ต่อให้เราอาลัยอาวรณ์เราก็ต้องจากโลกใบนี้ไปสักวันหนึ่ง เรามาตัวเปล่า เงินทองยศถาบรรดาศักดิ์ก็หามาในโลกใบนี้คนโยม และเราก็จะไปตัวเปล่า ยศถาบรรดาศักดิ์แม้แต่เงินบาทหนึ่งเราก็ไม่สามารถจะเอาไปได้ มาตัวเปล่าไปตัวเปล่าคนโยม เมื่อใดที่คุณโยมรู้สึกไม่พอใจ ลองไตร่ตรองดูนะ ว่าไม่มีใครครอบครองสิ่งใดในโลกนี้ได้ตลอดคนโยม เราอาจจะไม่ได้รวยล้นฟ้าเหมือนกับเศรษฐีที่มีเงินมีทองมากมาย แต่เราอาจมีความสุขอย่างเรียบง่ายที่เศรษฐีเขาโหยหาก็เป็นได้นะ และเรายังแข็งแกร่งมากกว่าคนที่นอนป่วยอยู่ตามโรงพยาบาล เราโชคดีกว่าคนอื่นอีกมากมายเพียงใดคุณโยม เพราะฉะนั้นจงจำเอาไว้นะ ว่ามองล่างเราเหลือ มองเหนือเราขาด เมื่อใดที่เราถูกเอาเปรียบ ลองปล่อยวางดูบ้าง พูดมากจะเสียมิตร คิดเล็กคิดน้อยจะเสียกำลังใจ คุณโยมจงจำเอาไว้ เงยหน้าไม่อายฟ้า ก้มหน้าไม่อายดิน แค่นี้ก็เพียงพอทำให้เราสุขใจแล้ว วันนี้ยังกินข้าวได้ นอนหลับได้ ยังมีเสื้อผ้าสวมใส่ ยังไปเที่ยวได้ ยังมีคนอยู่รอบกาย ยังอ่านหนังสือ ฟังธรรมะอ่านไลน์ ความสุขอาจจะหาไม่ง่ายคุณโยม แต่ความเรียบง่ายทำให้ชีวิตของเราเป็นสุขได้อย่างง่ายดายนั่นเอง จำเอาไว้คุณโยม ใครๆเขาก็หาเงินไว้ใช้เองนั่นแหละ ไม่มีใครหาเงินไว้ support ชีวิตคนอื่นหรอก ถ้าเขาไม่ช่วยก็อย่าไปโกรธเขา ถ้าจะโกรธก็ให้โกรธตัวเองว่าทำไมไม่รู้จักเก็บออม เอาไว้ใช้ในยามฉุกเฉิน ไม่รู้จักวางแผนชีวิตตัวเอง เมื่อใดที่จิตใจของเราคับแคบ เรื่องเล็กจะกลายเป็นเรื่องใหญ่ เมื่อใดที่จิตใจของเรากว้างขวาง เรื่องใหญ่จะกลายเป็นเรื่องเล็ก เกลือ1 กรัมเนี่ยใส่ลงไปในชามบรรจุน้ำเต็ม รสชาติมันจะเค็มมาก เกลือ1 กรัมเหมือนกันคุณโยมใส่ลงไปในโอ่ง บรรจุน้ำเต็ม ความเค็มก็ลดน้อยลง เกลือ1 กรัมเราเอาไปโรยที่แม่น้ำ เกลือยังอยู่ในน้ำแต่มันไม่มีความเค็ม คุณโยมเรื่องเดียวกันสามารถส่งผลต่อจิตใจที่มันต่างกัน ขนาดของเรื่องนึงที่มันเกิดขึ้นมีจำกัด แต่ใจของเราสามารถที่จะไร้จำกัดนะ ดังนั้นเราจะให้ใจของเราเนี่ยเป็นดังถ้วยเล็กๆหรือจะเป็นดังโอ่งหรือจะเป็นดังคลองมหาสมุทร อยู่ที่ใจของเราเลือกเอง วางใจสบายๆคุณโยมและโยมต้องจำเอาไว้นะ หลายๆคนรู้หน้าไม่รู้ใจคุณโยม บางทีคนที่หลอกเราได้เนียนที่สุด คือคนที่เราคิดว่ารู้จักเขาดีที่สุด คนที่ทำให้เราเจ็บปวดที่สุดคือคนที่เราเนี่ยให้ใจเขามากที่สุด คนที่ทำให้เราผิดหวังที่สุด คือคนที่เราคาดหวังในตัวเขามากที่สุด คนที่แทงข้างหลังเราง่ายที่สุด คือคนที่ใกล้ตัวเราที่สุด โยมเว้นระยะห่างคบใครก็ต้องเผื่อใจด้วยนะอย่าเพิ่งเชื่อทั้งหมดอย่าให้ไปทั้งใจ บางครั้งคนเรารู้จักกันนานก็ไม่ได้หมายความว่าจะรู้จักกันดีเพราะรู้หน้าไม่ได้แปลว่ารู้ใจ บางครั้งคนเรารู้จักกันนานก็ไม่ได้หมายความว่าจะรู้จักกันดี หนึ่งวันที่เราโต เท่ากับหนึ่งวันที่แม่ชราลง หนึ่งวันที่เราแข็งแกร่ง เท่ากับหนึ่งวันที่แม่ของเราหมดแรง ถึงปีที่เรามั่นคง ไม่อาจจะล้มลงไม่ทันยินดี แม่ก็คือแม่ อย่าเห็นคนอื่นดีกว่าแม่นะเพราะท่านคือรักแท้ที่มีอยู่จริง ชีวิตต้องเดินต่อไปคุณโยมไม่ว่าวันนี้เราจะตื่นมาด้วยความสดใสหรือว่าหม่นหมองซึมเศร้า แต่เรายืนนิ่งทำใจอยู่กับที่ไม่ได้หรอก เพราะชีวิตต้องไปต่อคุณโยม เวลาไม่ใจดีสงสารหรือหยุดรอให้เราพร้อม มันยังเดินต่อไปในทุกๆวัน พร้อมจำนวนปีอายุมากขึ้นของเรา เราต่างมีหน้าที่ที่ต้องทำ มีความพยายามที่แตกต่างกันไป ธรรมชาติมีหน้าที่เช่นนั้นคุณโยม พระอาทิตย์ก็ทำหน้าที่ขึ้นลงบอกเวลาของวัน พระจันทร์มีหน้าที่ให้แสงสว่างตอนกลางคืน ผึ้งมีหน้าที่บินหาน้ำหวานจากดอกไม้ ไก่มีหน้าที่ขันในยามเช้า เราก็ต้องทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีเช่นกันคุณโยม เป็นพระมีหน้าที่เทศน์ เป็นเปรตมีหน้าที่ขอ เป็นคนสอพลอมีหน้าที่ประจบ แต่โยม เราเป็นมนุษย์ เราเป็นชาวพุทธ เรามีหน้าที่ในการทำความดีนะ รักษาใจของเราให้ดีๆ ไม่เบียดเบียนใคร ทำวันนี้ให้ดีที่สุด ทำให้เหมือนกับว่าเป็นวันสุดท้ายของชีวิต นกบินจากไปย่อมไม่ทิ้งรอยเท้าไว้กลางอากาศ ผู้ทำดีจริงย่อมไม่หวังสิ่งตอบแทนนะ เจริญพร